สวัสดีครับทุกท่านแม่ไม่ได้เจอกันนานเลยแต่ว่าช่องเนี่ยยังไม่ได้ล้างนะฮะเพียงแต่ว่าผมกลับไปคิดว่าผมจะทำอะไรลงช่องดีแล้วผมก็ได้แนวคิดที่ว่างั้นเอางี้เรามาบ่นถึงเกมที่ผมนั้นเล่นไปแล้วหรือว่ายังไม่ได้เล่นอะไรเงี้ยน่าจะดีกว่านะฮะซึ่งวันนี้เนี่ยเกมที่ผมจะมานำเสนอเลยก็คือ Kuon ซึ่งเกมนี้ผมเล่นลงช่องไปบ้างแล้วเนาะ Kuon เนี่ยเรียกได้ว่าเป็นเกมที่มีเอกลักษณ์เป็นของตัวเองสูงมากเลยตัวเกมถูกเซตไว้ในช่วงเวลาของยุคเฮอันนะฮะซึ่งแม้แต่ในญี่ปุ่นเองก็บอกว่าไอ้ยุคนี้เป็นยุคที่เต็มไปด้วยสิ่งลึกลับเลยจึงไม่แปลกที่ว่าจะมีพวกภูตผีหรือว่าไสยศาสตร์เข้ามาเกี่ยวข้องได้แล้วก็ทำให้ตัวเกมนี้สามารถที่จะเล่นกับจุดนี้ได้อย่างเต็มที่คือจะใส่อะไรเหนือธรรมชาติก็สามารถที่จะ setting เป็นของตัวเองได้หมดนะฮะเกมนี้ได้รับการพัฒนาและก็จัดจำหน่ายจากทาง From Software ผู้ให้กำเนิดซีรีส์ที่โด่งดังอย่างซีรีส์ตระกูลโซเลยทีเดียวเชียวนะฮะอันนี้คือแบบเป็นผลงานแรกๆของพวกเขานะด้านเนื้อเรื่องของเกมเนี่ยจะต้องขอเกริ่นไว้สักหน่อยกันแล้วกันตัวเกมจะเริ่มมาด้วยการที่เราจะสามารถเลือกเล่นตัวละครได้2ตัวได้แก่อุซุกิแล้วก็ซากุยะนะฮะซึ่งทั้งสองนี้ก็จะแยกย้ายกันไปดำเนินเนื้อเรื่องของฝั่งตัวเองโดยอุซุกิและพี่สาวของเธอคุเรฮะนะฮะได้มาตามหาพ่อของพวกเธอโดมันที่คฤหาสน์ของลอร์ดฟูจิวาระเพราะว่าพ่อของเธอโดนเชิญมาให้กำจัดภูตผีที่คฤหาสน์แต่ว่าทั้งสองเนี่ยก็จะพลัดหลงกันทำให้อุซุกิเนี่ยต้องตามหาทั้งพ่อแล้วก็พี่สาวแล้วก็ต้องเจอกับทั้งปีศาจและภูตผีที่มีอยู่แถวนั้นเต็มไปหมดเลยในขณะที่ทางฝั่งของซากุยะตัวเธอแล้วก็เหล่านักกษัตริย์อีก3คนก็ถูกเรียกมาเช่นกันพวกนี้ก็คือลูกศิษย์ของโดมันพ่อของอุซุกินั่นแหละฮะพวกเขาได้รับคำสั่งจากอาจารย์ให้ทำการตรวจสอบคฤหาสน์นั่นก็เลยทำให้ซากุยะต้องสำรวจหาความจริงว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับคฤหาสน์และก็อาจารย์ของเธอกันแน่ซึ่งเรื่องราวของทั้งสองเนี่ยเดี๋ยวมันจะมาบรรจบกันที่จุดๆหนึ่งนะฮะแล้วก็การเล่นของแต่ละฝั่งก็จะช่วยเปิดเผยเรื่องราวต่างๆที่ต่างกันออกไปยกตัวอย่างเช่นอุซุกิเนี่ยจะค่อยๆเผยความจริงเกี่ยวกับอดีตของเธอแล้วก็พี่สาวทางด้านซากุยะก็จะเป็นการเปิดเผยเรื่องราวที่เกิดขึ้นว่าทำไมมันถึงเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นได้จริงๆแล้วมันจะมีตัวละครที่3ให้เล่นนะฮะที่สามารถเล่นได้เมื่อเล่นบทของทั้งสองจบลงแต่ว่าเนื้อหาช่วงนั้นเนี่ยมันจะเป็นช่วงท้ายแล้วผมก็ขอไม่ spoil แล้วก็เปิดเผยกันแล้วกันแต่สามารถที่จะไปรับชม gameplay เต็มๆได้ในช่องหลักของผมในภายหลังนะฮะตัวเกมมีฉากจบแบบเดียวเท่านั้นนะฮะนั่นก็เลยทำให้ทุกคนเนี่ยไม่จำเป็นต้องกังวลว่าเฮ้ยเดี๋ยวมันจะมี bad end หรือเปล่าไม่ต้องห่วงฮะเล่นพลาดหรือว่าเล่นอะไรที่มันพลาดไปแล้วก็สบายใจได้ค่อยๆเล่นไปเลยเพราะว่าตัวเกมเนี่ยพลาดหรือว่าขาดอะไรไปมันไม่ได้ส่งผลกระทบต่อเนื้อเรื่องอะไรทั้งนั้นนะฮะมันแค่จะแบบพลาดสิ่งของที่แบบว่าจะช่วยอำนวยความสะดวกแค่นั้นแหละโอเคทีนี้ก็จะเป็นด้าน gameplay ที่ผมจำเป็นต้องพูดยาวหน่อยละผมขอเริ่มจากระบบการ์ดก่อนเลยก็แล้วกันเพราะว่าระบบการ์ดเนี่ยมันเป็นระบบชูโรงนะฮะในโลกของ Kuon เนี่ยเราจะใช้การ์ดอาคมที่เราสามารถที่จะใช้เป็นอาวุธได้หลากหลายชนิดนะฮะโดยการ์ดเนี่ยจะแบ่งเป็น2ประเภทได้แก่ การ์ดอัญเชิญ แล้วก็การ์ดโจมตี การ์ดโจมตีก็คือการ์ดที่ใช้แล้วมันจะเกิดเป็นการโจมตีตามที่การ์ดระบุไว้นะฮะ ยกตัวอย่างเช่นฮิบาริเนี่ยก็จะเป็นการยิงลูกไฟที่มีอำนาจเจาะทะลุอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ ส่วนการ์ดอัญเชิญ อันนี้เข้าใจง่ายมาก เป็นการอัญเชิญพวกสัตว์อัญเชิญมาช่วยสู้อีกแรงนะฮะ แล้วก็ถือว่าเป็นการ์ดที่มีไว้ใช้ในการดึงความสนใจของศัตรูแล้วก็คอยเป็นตัวรับ damage แทนผู้เล่นนี่เองนะฮะ เราสามารถที่จะอัญเชิญสัตว์อัญเชิญได้มากกว่า 1 ตนนะฮะ ด้วยการใส่การ์ดอัญเชิญทั้ง 2 สล็อตที่เรามีเลย แต่ว่าสัตว์อัญเชิญเนี่ยมันก็จะมีเวลาจำกัดนะฮะ พอเวลาผ่านไปมันก็จะหายไปเอง ดังนั้นการใช้การ์ดให้สอดประสานกันตามสถานการณ์ ก็จะทำให้การเล่นเกมนี้มันเล่นง่ายขึ้น นอกเหนือจากการ์ดแล้วเนี่ยตัวละครหลักก็จะมีอาวุธประจำตัวอยู่นะฮะ ยกตัวอย่างเช่นอุซุกิก็จะมีมีดสั้น ส่วนซากุยะก็จะมีพัดในการใช้โจมตี หากว่าเจอศัตรูที่ไม่ได้แกร่งมาก ผมขอแนะนำว่าให้ใช้อาวุธประจำตัวสู้จะดีกว่า เนื่องจากว่าพวกการ์ดเนี่ยมันค่อนข้างที่จะมีจำกัดในการเล่นเกมต่อรอบนะฮะ ในเกมนี้เนี่ยจะไม่มีระบบพลังชีวิตให้เราเห็นนะฮะ แต่ว่ามันจะใช้ระบบที่เรียกว่า Vertigo เมื่อเราโดนโจมตีจนถึงระดับหนึ่งนะฮะ ตัวละครเราเนี่ยจะเข้าสู่สภาวะ Vertigo ถ้าหากจะให้พูดก็คือมันคือสภาวะเปราะบางนะฮะ ถ้าหากว่าจะให้พูดเข้าใจง่ายๆ ภาพภายในเกมเนี่ยมันจะดูไม่ชัดแล้วก็เลือนลางมากหากว่าเราอยู่ในสภาวะนี้แล้ว แล้วก็ถ้าหากว่าเราโดนโจมตีอีกครั้งหนึ่งเราก็จะตายทันทีเลยนะฮะ ฟังดูมันก็เหมือนกับว่าจะเป็นระบบเลือดที่ค่อนข้างที่จะสร้างสรรค์ดีเพราะว่ามันเพิ่มความ immersive เข้าไปไง เราไม่เห็นหลอดเลือดตัวเองนะ แต่ว่าเราพอจะเดาได้ว่าเรากำลังจะตายได้อะเนาะ แต่มันกลับมีข้อเสียอย่างชัดเจนก็คือ ถ้าหากว่าทุกคนสังเกตให้ดีๆนะฮะ เกมนี้มันไม่มีระบบค่า stamina ดังนั้นพอเราวิ่งเมื่อไหร่นะฮะ นั่นก็หมายความว่าเราใช้พลังชีวิตในการวิ่งนี่แหละ โคตรล้ำสุดๆเลย เพราะว่าการวิ่งต่อเนื่องเป็นระยะเวลานานๆเนี่ย ก็จะสามารถทำให้เราติดสถานะ Vertigo ได้เช่นกัน ไม่ต่างจากโดน monster โจมตีเลยนะฮะ ดังนั้นการที่เราแบบว่าเราวิ่งไม่หยุดเราวิ่งทะเลอะทะล่าเนี่ยเราวิ่งไปปะหน้าศัตรูแล้วศัตรูตบโดนเราเนี่ยเราก็มีสิทธิ์ที่จะตายแบบง่ายๆได้เลย เท่านั้นไม่พอนะฮะเกมนี้มันยังมีอีกระบบที่เรียกว่า Tempest ถ้าหากว่าจะให้พูดได้ง่ายก็คือมันคือกับดักฮะหากเราเดินไปชนมันเมื่อไหร่ มันจะทำให้ตัวเราเปราะบางลง แล้วก็เรียกศัตรูเนี่ยมาลุมยำ ดังนั้นถ้าหากว่าคิดจะหลบลืมไปได้เลย เพราะว่ามันมองไม่เห็นฮะ เล่นยังไงก็มีสิทธิ์ชนอยู่ดี ดังนั้นการวิ่งในเกมนี้จึงค่อนข้างที่จะอันตรายต่อชีวิตมากเลย อย่างดีนะฮะที่เกมนี้มันยังมีระบบมาชดเชย นั่นก็คือระบบทำสมาธิ ด้วยการกดปุ่ม R1 ค้างไว้ ตัวเราจะทำสมาธิเพื่อฟื้นฟูเลือดจนเต็มได้ แต่ถ้าหากว่าเรายิ่งเจ็บหนักเท่าไหร่นะฮะ การทำสมาธิมันก็จะนานตามไปด้วยเท่านั้น ดังนั้นมันจึงไม่เหมาะ ถ้าหากว่าเราจะทำสมาธิในขณะที่กำลังต่อสู้อยู่ ในกรณีนี้ใช้ยาไปเลยจะช่วยให้ไวกว่ามากนะฮะ นอกเหนือจากระบบเลือดแปลกๆที่กล่าวไปข้างต้นแล้ว ก็ต้องขอบอกตามตรงว่าระบบการต่อสู้ในเกมนี้มันติดขัดแล้วก็แข็งทื่อมากๆเลย จะโทษว่าเกมเก่ามันก็คงจะไม่ได้ เพราะว่าเกมเพื่อนๆอย่าง Clock Tower 3 เนี่ยก็ทำให้ระบบต่อสู้ ออกมาได้ดีแล้วก็ลื่นไหลกว่ามากเลยถ้าหากว่าใครลองแบบเทียบเกมนี้กับ Clock Tower 3 จะรู้เลยว่าระบบขยับเขยื้อนแล้วก็การต่อสู้เนี่ย Clock Tower 3 ทำได้ดีกว่านะฮะคุณจะพบว่าตัวละครเหล่านั้นน่ะเวลาโจมตีหรือว่าใช้การ์ดทีเนี่ยมันช้ามากแล้วก็เต็มไปด้วยช่องโหว่เต็มไปหมดเลยก็คือตอนคุณไล่เนี่ยคุณจะขยับไปได้โคตรนานเลยแล้วก็ไล่ช้ามากๆยังโชคดีนะฮะที่แม้ว่าระบบการต่อสู้ของเกมเนี้ยมันจะค่อนข้างแย่ก็จริงแต่ศัตรูเนี่ยมันก็ช้าไม่ต่างไปจากคุณถือว่าก็ชดเชยกันไปกันแล้วกันเราไม่สามารถเคลื่อนตัวได้สะดวกศัตรูเองก็ช้าเช่นกันนะฮะโคตร genius งั้นถ้าหากว่าจะทำแบบนี้ทำไมไม่ทำให้เกมมันดูลื่นไหลแล้วก็ดู seamless ไปเลยวะเอาแบบว่าเราก็ไวศัตรูก็ไวมันจะได้เล่นสนุกอันนี้คือแบบ slow ทั้งสองฝ่ายเลยทีนี้เราจะมาพูดทางด้านระบบ puzzle กันบ้างกันแล้วกันถือว่าระบบ puzzle ในเกมนี้ไม่ยากแล้วก็ซับซ้อนเลยฮะเพราะว่ามันเหมือนกับว่าจะบอกใบ้เราเนี่ยอยู่แทบจะตลอดเวลาว่าเราจะต้องทำยังไงนะฮะอย่างไอ้ puzzle หมุนๆอันนี้เนี่ยต่อให้อ่านภาษาญี่ปุ่นไม่ออกก็แก้ได้ฮะเพราะว่าถ้าหากว่าเราลองแบบหมุนๆเช็คดูเนี่ยมันจะมีเสียงลงล็อกอยู่นะเสียงดังแกลกๆซึ่งมันจะมีเสียงต่างจากเสียงหมุนอันอื่นซึ่งนั่นหมายความว่าโอเคเราหมุนถูกแล้วนั่นเองต่อให้อ่านไม่ออกเราก็สามารถแก้ได้นะฮะเพราะว่ามันบอกว่าเราทำถูกแล้วระบบแผนที่เนี่ยก็ทำออกมาค่อนข้างดีนะฮะมันจะมี mark ไว้เลยว่าทางไหนเนี่ยเราไปได้ทางไหนเราไปไม่ได้หรือว่าทางไหนเนี่ยต้องใช้ผ้าศักดิ์สิทธิ์ชนิดไหนมันก็จะบอกเป็นตัวเลขแล้วก็เรียงตามหมู่ดาวซึ่งจะเริ่มจากดาวพุธนะฮะดังนั้นถ้าหากว่าใครรู้เรื่องการเรียงตามดาวก็จะอ่านได้ไม่ยากเลยแต่ผมขอบ่นเรื่องอุปสรรคสักหน่อยก็แล้วกันบางครั้งนะฮะมันจะมีสิ่งกีดขวางมันก็ไม่แปลกหรอกแต่ว่ามันไม่ make sense เท่าไหร่ตรงที่มันจะมีศัตรูนอนขวางเฉยๆฮะเหมือนกับคาบิกอนเงี้ยคือถ้าแบบว่ามันเป็นเรื่องจริงเนี่ยตัวเราสามารถที่จะเดินข้ามหรือว่าตบศัตรูให้มันตายๆแล้วก็ข้ามไปได้ง่ายๆใช่ไหมแต่เรากลับทำอะไรมันไม่ได้เลยฮะกลับกลายเป็นว่าไอ้ศัตรูที่นอนขวางเฉยๆอ่ะมันเป็นอมตะซะงั้นแล้วก็ทำให้เราเนี่ยต้องเดินอ้อมโลกไปถึงจะไปเอาของที่อยู่อีกฝั่งหนึ่งได้แต่อีกแค่ศัตรูนอนขวางเฉยๆนี่ก็คือมันสร้างปัญหามากเลยผมมองว่าเกมโปเกมอนที่เอาคาบิกอนมากั้นเนี่ยยังต้องชิดซ้ายอ่ะแถมไอ้ระบบแก้ puzzle เนี่ยที่ฟังเหมือนจะดูดีเนี่ยจริงๆแล้วมันก็พอมีข้อเสียอยู่บ้างนะฮะนั่นก็เพราะว่ามันไม่สะดวกเท่ากับเกมแก้ปริศนาเกมอื่นๆเลยต่อให้เราจะมี key item ติดตัวอยู่แล้วแล้วก็อยู่ตรงปริศนาที่ว่านั้นนะฮะแต่ถ้าหากว่าเราไม่ใช้มันเองแบบ manual เนี่ยต่อให้เราจะกดสำรวจมันกี่รอบก็ตามมันจะไม่มีขึ้นให้เราใช้ key item เลยดังนั้นในจุดนี้มันก็จะขาดความสะดวกไปพอสมควรนะฮะสำหรับคนที่ไม่รู้เนี่ยก็อาจจะเป็นต้องแบบลองผิดลองถูกใช้ไอเทมทุกอย่างที่มีกับปริศนาบางจุดถึงจะพอรู้ว่าอันไหนมันจะถูกต้องกันแน่นะฮะแล้วก็จุดขายที่ผมไม่กล่าวถึงก็คงจะไม่ได้นั่นก็คือปากที่แบบไม่ขยับเลยไม่ว่าจะสถานการณ์ไหนก็ตามทุกตัวละครใน cutscene เนี่ยก็คือปากเนี่ยจะนิ่งสนิทหรือว่าพวกเขาเนี่ยเชื่อมจิตคุยกันผมก็ไม่ทราบนะฮะแต่ว่าบางครั้งเนี่ยมันก็เลยทำให้แบบ cutscene ที่ดูเหมือนว่าจะ แบบเคร่งขรึมเคร่งขรึมหรือว่าซีเรียสเนี้ยกลายเป็นว่าดูไปดูมาแล้วมันก็เกิดอาการขำแบบช่วยไม่ได้ แบบมันแปลกๆอ่ะ
So this is the Lord's manor.
Master.
Sakuya, why have you come here?
I understand that this investigation concerns Lord Fujiwara.
จากที่กล่าวไปทั้งหมดนะฮะ หากว่าใครหาเกมแนวผีๆขำๆเนี่ยอยากเอาไปนั่งเล่นแล้วก็อยากจะปาจอยทิ้งนะ เนี่ยแหละคุณได้เกมหนึ่งละลองดูแล้วจะติดใจ ความยาวของเกมเนี่ยไม่มากเท่าไหร่นะฮะบทหนึ่งก็ประมาณ 1-2 ชั่วโมง มีทั้งหมด 3 บทก็เล่นประมาณ 6 ชั่วโมงก็น่าจะจบได้แล้วนะฮะยิ่งถ้าหากว่าเล่นคล่องเนี่ยก็น่าจะใช้เวลาได้น้อยกว่านั้น ผมขอแนะนำให้เพื่อนๆเนี่ยลองไปหาเล่นดู เพราะว่าผมไม่อยากจะทรมานกับเกมนี้คนเดียว เข้าใจนะ ไปเล่นดูนะ